ไม่ใช่ถ่ายรูปหนูไอ้นี่ลงทำ YouTube
อืม
มีช่องหนูเอง
อืม
สวัสดีทุกๆคน เดี๋ยวเปิดไฟหน่อยหน้าจะมืด สวัสดีทุกๆคนที่ติดตามวันนี้คุณป้านะ มาอันนี้สระก่อนนะสระเราไม่ต้องใส่ครีมนวดสระถ้าไม่ได้สระมาเลยหลายวันก็สองน้ำได้ไหมก็น้ำเดียวเราไม่ต้องเกาไม่ต้องอะไรเนาะล้างยาสระผม สองน้ำเดี๋ยวเราก็ไปดัดกันนะเราไม่ใส่ครีมนวดนะ ของพี่มาดัดผม อันนี้จะดัดแบบติดหนังหัวเลย แต่เราไม่เอาลอนฝอยนะ
ใช่
นั่งบิดนอนบิดไปเนี่ย
ใช่
โอเคเดี๋ยวเรามาสระกันนะน้องๆจะดูสระเนาะ วันนี้เราก็จะสระก่อน
อืม มันยังรักโบอยู่ถ้าไม่รักโบก็อยากจะตัดสั้นนะเนาะอายุเยอะแล้วแต่ตอนนี้มันใจมันยังรัก
มันก็ดูไม่ดีสั้นเกินเนาะ
อืม มันบานผมเราอะถ้าทำสั้นนะ
อันนี้เราก็มาสระ เราก็ไม่เกา นวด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 
อืม
อยู่เฉยๆไม่ค่อยสกปรกหรอก
อืม กินโพดอย่างเดียว ก่อนนี้ต้องเข้าไร่
กินข้าวโพดก็ดีสองคนตายายไม่กินอะไรมากมายนะ
อืมกินก็
ในคนแก่ชราแล้วไม่เหรอ
ได้
สองคนเลยป่ะ
สองคน
เออสองคนก็ได้เท่าไหร่
ได้600
คนละ600
อืม
ก็1,200
ก็ค่าน้ำค่าไฟไง
ก็ยังดี
ค่าไฟหกไอ้300
อืม
ค่าน้ำก็บางทีถ้าฝนไม่ช่วยก็
อืม
เกือบสองเหมือนกันแหละ
อืม
ดีว่า
แล้วเรายังมีทำอื่นยังไง
ใช่
รุ่นเราก็ไม่ได้กินอะไรมากมายหรอก
ไม่เอากินอะไรมากมายแต่ว่ามันก็ต้องซื้อเหมือดซื้อของประกอบ
อืม อืม อืมใช่
อืม ดีว่าลูกเขาเอาข้าวมาให้กิน
อืม
บ้านเขาทำนาไง
อืมก็ยังดี ยังว่าชีวิต
อืม
มันก็ยังส่งให้เลยนะ
ใช่ นี่เมื่อวันโทรไปเมื่อวันวานว่าน้ำท่วมโทรในโทรทัศน์ก็เลยโทรไป เขาบอกหลานชายบอกไม่ย่ากำลังมาออกรถ
อืม
บอกออกรถมือสองรถเครื่อง
อืม
บอกเออจะได้มีขี่ไปโรงเรียนลูก เป็นห่วงสิเห็นน้ำท่วมมากมายกัน
โคราชเหรอ
นั่นแหละ ก็เลยเป็นห่วงเขาบอกว่าเขาอยู่ไม่ถึงเขาว่างั้นเขาอยู่เมืองยาง
อืม
กิ่งเมืองยางโคราช ตรงไหนเราก็ไม่รู้
อืม
ไม่เคยไป
ปีนี้ทำไมแรงนะทางเหนือทางอีสานแรง
ใช่ แรง
ทางบ้านเราไม่หนัก
ใช่บ้านเรานี่ดีนักหนา
ใช่
แค่ฝนตกแค่นี้เนาะ
ใช่ อันนี้เราก็สระกันเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปม้วนกันแล้วค่ะ ม้วนผมเส้นน้อยเงี้ยต้องม้วนลอนเล็กแต่ม้วนหนานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ มันเกิดลืมสอนเลย เวลานั้นเราก็ทำงี้นะทุกคนเวลาสระนะ สระเราก็ใช้มือกรีด
อืม
กรีดทำเป็นช่องช่องใหญ่ๆก็ได้แล้วก็เสร็จแล้วก็บีบล้างยาสระผมไปในห้องน้ำก็บีบไป
อืม กำเลยนะ
แล้วเวลานั้นก็กำอย่างเงี้ยกำอย่างเงี้ยเสร็จแล้วพอออกมาก็เอาผ้าขนหนูอะ ผ้าขนหนูบีบอย่างเงี้ย บีบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยให้ลอนมันสวยแล้วพอเสร็จแล้วก็ออกมาก็ทำเงี้ยทำเงี้ยตลอดแล้วป้าก็ไม่ต้องไปขยี้นะหลอดมันเสียหมดรู้ไหมนี่แหละวิธีเขาไม่ค่อยรู้ไงส่วนมากจะไม่มีคนบอกใช่ไหมล่ะ
เออใช่ ใช่
อันนี้เราก็แนะนำ แล้วก็ออกมาก็โอเคเนี่ยสวยอยู่ทั้งวันกี่วันก็เป็นอย่างเงี้ย
อืม อืม
เพราะหลอดเนี่ยสวย อันนี้เอาเสยเพราะนั่นไม่เซ็กซี่ดูในนี่เกิน
นี่กลางคืนนะหวีตัดแล้วก็หมุนไว้ตรงหน้าเนี่ยนะ
ได้ไหม ข้างหน้ามีกี่หลอดเนี่ย ดัดเสยไปเลยหรือไงหรือป้ายข้างอะป้ายข้างดีกว่ากระบังเอากระบัง
ป้ายข้างข้างนี้ข้างนี้
ข้างนี้นะเอากระบังหน่อยเนาะ
เออ
เดี๋ยวเราก็มาล้วนยกหน้ากระบังหน่อย
ใช่ ใช่
กระบังกับป้าก็เอาสักสองหลอด
ได้
ยาวไปป่ะ ชอบยาวๆนะ
กิบนิดนึงก็ได้ เออกิบนิดปลายผมนี่ก็กิบนิดนึง เพราะมันเป็น
ไอ้ปลายผมเนี่ยเราไม่เอาเดี๋ยวพอเราดัดเสร็จแล้วเราค่อยมาเล็มหลอดแล้วหลอดมันจะสวยจะไม่ฟูจำไว้เลย
จิ้งเหลน
อันนี้เราจะนี้ก่อนตัดนิดนึง
อืมอืม
แค่นี้แหละค่ะ ตัดซ้ายโยกมาขวาอันนี้เราก็จะม้วนกันเลยนะ เอื้องไอ้นี่ดิ แกะส้มตำดิจะกินแล้วเนี่ย แกะส้มตำยังไม่ได้ลอก ไปยกกันก่อนไปยกกันก่อนลูกไปยกเข้ามาให้เสร็จดิ อันนี้เราก็จะม้วนนี้กันนะ ม้วนข้างหน้า ไม่ค่อยกินหรอกหนู
หนูนี่ก็ไม่ไหวอะส้มตำเคี้ยวไม่ไหวมีฟัน
หนูไอ้นี่กินเป็นสองมื้อไงไม่งั้นนี่หุ่นดีขึ้นตั้งเยอะเลยมั้ย
อืม ใช่ใช่มีคนบอก
เพราะว่าไม่งั้นนะอ้วน
มื้อเย็นมื้อเย็นนะเขา
ดูไปตั้งหลายกิโล มื้อเย็นไม่
ไม่ให้กินหวาน
มื้อเย็นไม่กินข้าวเลยหนูอะ
เหรอ
แล้วป้ารู้ไหมว่าไอ้ข้าวก็เป็นน้ำตาลนะ
ก็ใช่สิ
หนูไม่กินหรอกข้าวเย็น
นี่ทุกวันนี้กินน้ำพริกกินหน่อไม้อยู่งั้นเนี่ย
เนี่ยกินสองมื้อก็เลยดีขึ้น ดูผม
อืม
เนี่ยผมยิกสวยไหมล่ะ
สวยอะสิ อืม
ไหวเฮ้ยเอื้องเก่งกับแชมพูอีก นี่เราก็จะม้วนข้างหน้าข้างหน้าสองหลอด
อ่า
อันนี้ตรงกลางนี่เราก็จะดัดตรงไปเลยเขาเรียกทรงสะพานไปเลย
อืม
ม้วนทรงสะพาน
อืม
เดี๋ยวคืนนี้มีหนังก็น่าจะไปดูเหมือนกันเลย
อืม
เดี๋ยวดูก่อนนึ่งไอ้นี่เสร็จก่อน ไปสัก3 ทุ่ม 4 ทุ่มท่าน นอนต้องนอนหัวค่ำแล้วโหตื่นตี 3แล้วนึ่งข้าวเหนียวอะ
โอ้โหนอนก็ไม่หลับหรอกตาจ้อเนี่ยหัวค่ำมาเย็บผ้า
นึ่งไก่ แต่นอนตอนนอนประมาณสัก2 ทุ่มครึ่งเนี่ยเราก็จะไปตื่นตอนประมาณสัก ไอ้นี่ไง ตี 3อะกำลังดีเลยตี 3กว่าๆอันนี้เราก็ม้วนงี้เนี่ยม้วนไปเลยดึงเข้าไปเลยเราม้วนเยอะหน่อยแต่ใช้แกนสีม่วงเพราะป้าเขาม้วนติดหนังหัวเนาะ
อืม อืม
แล้วเราก็ เวลาม้วนเสร็จแล้วก็ทำงี้อย่างนี้เสร็จแล้วก็ดึงงี้นะอึ๊บให้มันแน่นแน่นแล้วรอนมันจะสวยแล้วก็หยิกไวด้วย อันนี้เราก็ม้วนเหมือนกันหมด ไอ้น้องวิวมันใช้แบตหมดไปแล้วมั้งเนี่ยแม่หมดไปแล้วมั้งเนี่ย
อืม
เมื่อคืนไม่ได้ชาร์จเนี่ยเอาไปเล่นน่ะ มึงไม่ได้ชาร์จสองเครื่องเลย อันนี้เราก็ใช้แกนม่วงหมด ช่วงไอ้นั่นน่ะมันดัดกันเยอะช่วงออกพรรษา
อืม
อาทิตย์หน้าหรืออาทิตย์นี้เป็นบ้านใหม่ด้วยเนี่ย
อ๋อฮะ
บ้านใหม่ที่ไหนวะ
ทอดถิ่นน่ะ
แกะนั่นแหละส้มตำก็จะกินกันแกะเลย
มันวันเดียวกันหมดไม่ใช่เหรอ
ป้าวันเดียวกันหมดเนี่ยก็เบื่อเนี่ยนี่อันนี้เราก็ดัดเป็นนิดนะสะพานเลยนะอันนี้เดี๋ยวเราก็ดัดอย่างนี้งี้สับวางเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะคะ
อืม เดี๋ยวนี้บางแล้วมันหลุดมันขาด
บางเหรอ อ๋อนี่เราก็วิธีที่ป้าที่ว่ามันดูแลอย่างนี้แหละ
อืมไม่ได้ดูแลมันหรอก
นะ
อืม
ก็คือดูก็คือว่าอย่าไปขยี้ไปหวีมันแห้งๆมันผมมันเสียหมด
ไม่เคยนวดเลยอ่ะ
เออ
ใช้แต่สระ
ทำอย่างที่บอก
อืม
อันนี้เราก็จะม้วน พอป้าบางทีเขาก็ซื้อครีมนวดหนูไปนี่แหละ
อืม
ทรีทเมนต์ ถ้าสนใจวันหลังมาเอาเนี่ยมีตังค์อ่ะเนี่ยขวดละ200ใช้ไปเป็นปีนิดเดียวแหละ
อืม ครีมนวดได้นะ
ไม่ใช่ครีมนวดมันเป็นวิตามินบำรุงผม
อ๋อ
ใส่แล้วหอมแล้วนุ่มดัดแล้วก็ลอนสวยแล้วก็ไม่ไอหวีก็ง่ายไม่พันน่ะ
เหรอ อ๋อ ไม่แพงนะ
ที่อื่นเขาใส่กันตั้ง400 กว่าหนูไม่เอาแพงเอาแค่นี้พอ
อืมอืมอืม
คนเฒ่าคนแก่ มีคนจองแต่ว่ายังไม่มีตังค์เอาก็นี่
อืม
อันนี้เราก็ม้วนอย่างนี้นะเดี๋ยวเราก็มาดูทำเล็บเท้าด้วย
เล็บมือ
เล็บมือไม่ทำทำเปล่าเล็บมือ
อืม มือเป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย
แล้วก็ทำได้แล้วแต่
อืม
นานๆสวยทีไม่สวยบ่อย ก็ไม่ได้ทำแพงชุดหนึ่งก็99เองหนูอะ
อืม
ที่อื่น100 กว่าแล้วเอาแค่นี้ละพอ เสียงเพลงใครวะ
ไม่รู้
อันนี้เราก็ม้วนอยู่ แล้วเราก็จับ นุดแล้ววันนี้ฝนอะ
ให้มันหมดเถอะ
ไม่มีแหละ
ชาวไร่ก็ไถที่กันไม่ได้
ก็กรีดข้าวโพดก็ยังไอ้นั่นก็ไว้ค่าน้ำค่าไฟข้าวโพดนี่ก็ไว้กิน
อืมขี่ข้าวโพดเอาเปลือกให้งัวไงไม่ได้เอาตังค์
เออ
อืม ก็สิ้นปีก็จะขายตัวหนึ่งเราก็จะเอาเงินไอ้นี่ไง
ไว้เก็บไว้สะสม
เงินล้านไง
โอ้
ของเงินล้าน ก็ว่าจะคืนเข้าแล้วล่ะคืนแบบปีละ5,000 5,000พอ ตอนได้เราก็ได้ทีละ5,000ไม่ได้ได้ทีเดียว30,000เนี่ย
คืนได้
อืม เพราะว่าเราไม่มีรายได้แล้ว คืนได้แล้ว นี่เป็นหนี้เป็นสินใครไม่ได้อะนะ
เยอะ
จิตใจอะบอกตรง เมื่อเช้าก็ลงเอิ้นว่าจะทวงตังค์ก็ไม่กล้าให้แต่ไถ่มาให้เขาบอกเขาไม่เจอก็ลงสองศพละ80
เนอะ
อืมเราไม่ชอบอ่ะ ค่าน้ำมาเก็บเนี่ยค่าเนี่ยมาเก็บเนี่ยอายนะ อายเข้าโยเงินแค่นี้ไม่มีเนาะ คิดอย่างเงี้ยแหละ ก็ป่องบอกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่ได้เรามีความกระเดียมใจ
เราเริ่มง่วงนอนแล้วเนี่ย
ง่วงได้มันดีสำคัญมันจะไม่ง่วงเลย
ง่วง นอนงีบไปเนี่ยหนูทั้งวัน
เนอะ
ก็ตื่นแต่เช้าไง
อืมนี่กลางวันนะอยากจะนอน เอา
มันไม่อือหือ
พอจะหลับหลับเอาปวดฉี่ต้องลุก
อืม
ลุกมาแล้วไปนอนอีกมันก็ไม่หลับแหละ อายุมันเยอะแล้วประสาทมันแข็ง
ใช่ อันนี้ก็เลยไม่ได้ซักกางเกงเลยเพราะก็ตกเมื่อไหร่อยู่นั่นแหละไม่รู้จะเลิกลา
อืม
อือหือ เราก็จะ ไอ้นี่ จะได้รีบซักให้เสร็จ
ไอ้นาใส่ชุดไอ้เนี่ยสวย ชุดผ้าแขกอะแขกใต้ใต้อะคนทางใต้
โอเค หนูไม่ค่อยชอบ
สวยมันยาวดีอะ
ของหนูก็นุ่งเป็นชุดยีนไงหนูก็ชอบแบบร้านลายๆอ่ะ
มัน อืม อืม อืมมันอยู่ที่สไตล์คนนะ
หนูก็ชอบ
อืม
แต่เขาว่าหน้าหนูเหมือนคนใต้
ก็ใช่เลยถึงได้บอกว่า แม่วันนั้นไปหล่อพระอีตาคนนั้นแม่ดีนะไม่เจ็บตัวนะ ถ้าเจ็บตัวแล้วแย่เลยบาปนักเลยเรา
อ่ะ ทำไม
ก็ตอนนั้นเขารับป่องปูนเขาไม่จับเขาบอกเขาสัมผัส บ้าหรือไง
สัมผัสยังไงวะ
สัมผัสแบบแตะเฉยอะ
อืม
บ้าหรือไงของหนักดีนะไม่ตกกระแทกตีนน่ะ
อืม
กระแทกตีนระบาปหนาเลยเราอุตส่าห์ไปหล่อพระ
อืมอืม อืม
ปวดขาปวดเข่าแทบแย่อุตส่าห์ทนจะให้เต็มองค์ อือหือ
ได้เต็มองค์เลย
เต็มทนนะสิเลอะให้มันเลอะไป กระเด็นมันเนี่ยเกงตัวนี้แหละ
อืม
กระเด็นเราก็ทนให้เสร็จ
แต่คนเยอะมากนะป้านะ
อ่า
ปลื้มชิบเป่งก็รอพระ
โอ้โห ใช่
คนเยอะมากมาย
เยอะ ไม่รู้ว่าไงต้องให้เต็มองค์โอ้โห บอกคุณทำไมอย่างนี้ล่ะ ทำไมไม่จับให้แน่เขาบอกผมสัมผัสโอ้โห งงเลย สัมผัส
พูดเล่นละเบ้า
อือหือ ของหนักไปสัมผัสได้ไง
เดี๋ยวก็จะลงสีแล้วมันลืมร่วมกันนะ
อ่าอ่า
เดี๋ยวลงสีเนี่ยดีนักหนาเลย
ก็ใช่อะสิยังไม่ได้ไปไหว้เลยแหละเนี่ย
เนี่ยเอาทำไปนี่เกาะไว้ใครจะร่วมทำบุญไม่ต้องบังคับ
เออ เออเออ
แต่บางคนเขาจะไปทำวันนั้นก็ไม่เป็นไรอันนี้เนี่ยตั้งไว้อย่างนี้เนี่ย
อืมนี่ไม่ได้เอามาแต่ตังค์เอามาน้อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยนี่เห็นไม่ได้นะจะบอกให้จะอยู่นะ
เนี่ยคราวนี้ลงสีนู่นลงหน้าหนาวนี่แหละ
เชื่อไหมไปธนาคารเขาตั้งไว้เอาทำไป20ไปตลาดทะม่วงร้านค้าก็ตั้งไว้เขาไม่ได้บอกแต่เราก็ทำ
ทำไปเถอะ เนี่ยก็เนี่ย
อืม
ก็ทำหล่อพระเนี่ยคนได้บุญหนักหนา
นิดๆหน่อยๆเราก็เราคิดว่าเรา
นี่ พออะไรก็ไม่สำเร็จหมดเลย
ได้
ต้องมีการให้บ้าง
ได้
โอเคนี่เราเสร็จข้างแล้วเดี๋ยวเราอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
มันไปบวชชีก็เลยไม่เจอกันอีกเลย
นี่แต่ในคุณพี่มีตังน้อยมาช่วยทำไก่ลงทางเลยดัดให้พิเศษ100ทำเล็บมือเล็บเท้าตกลงเล็บเท้า
<laughs>
ตรงไหน
เท้าใช่ไหม
เท้าอย่างเดียวนะ เดี๋ยวแช่หน่อยนึงให้นิ่มหน่อย
ใช่
เมื่อย เข่าไม่เป็นไรเวลานั่งแล้วมันตึง
อ๋อ
เหมือนจะลุกจะยืนมันตึงไปหมด
น้ำหนักเท่าไหร่น่ะ
น้ำหนักลงต้องเยอะตอนแรกตั้ง89นี่ลดลงมาต้อง 6-7 โล
เหรอโอ้ดีเนาะ
ลดหมดก็ออกกำลังกายแล้วก็ไปกินข้าวเย็นแล้วก็มันยุบลงมาแต่ว่าน้ำหนักมันไม่ลงเท่าไหร่แต่ว่าไอตัวมันยุบ
เนี่ยอยากนะอยากลดจังเลย70อะ
แต่มีหน้าท้องไง
70อยู่อย่างนั้นเนี่ยอยากลดจัง
ป้ามีหน้าท้องมันเลยดูเยอะเนี่ย
อืมแต่ก้นไม่มี
ป้าไม่มีก้นหนูก้นใหญ่
ก้นไม่มีก้นปอด
โอ้โหเมื่อยหลังเอื้อมกวาดนะลูกเดี๋ยวนะ อันนี้ก็ หยอดตรงนี้ไหม
หมอบอกป้าลดหน่อยลดหน่อยโอ้โหป้าก็กินไม่ค่อยได้
ผมหยิกยากเปล่า
ไม่ยากเท่าไหร่
ชั่วโมงครึ่งแล้วกัน
อืมไม่ยากเท่าไหร่
ปึ๊บเนี่ยไหวคอหน่อย
อืม
กันน้ำหล่น
ก็ตั้งก็ทำที่นาไปไม่เคยไปทำที่ไหนอีกเลย
ใครนะ
ว่าตั้งระดับที่นาไปนานคู่แล้ว
ใช่เหรอ
ปีจริงไม่เคยไปทำที่ไหนเลย ไม่เคยอะ
อะไร
ไปไหนกันหมดแล้วแกะ
แหมเขาก็รอคุณนายแกะกินไม่เห็นแกะกันทันทีเขาก็เลยไปไหนกระจายหมด
แกะทิ้งไว้เดี๋ยวก็เซ็งไง
ก็เขาก็รอว่าไม่เห็นแกะกันทันทีก็เลยหายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
ไปไหนกันหมดน่ะ ก็ไม่กินกัน
เอาชามมาตั้งตั้งนานแล้วก็ไม่ไปหากันทันที
ก็หายไปหมด ตัวเล็กกินให้หมดเลย
ส้มตำ
รอจนเซ็งไปแล้วไปนอนกันหมดแล้วมั้ง
เจ้าก็ไปไหนไม่รู้อ่ะ อะไรแล้วทำเล็บมือเลย
นะ
เล็บมือเขาไม่ทา
มันไม่สวยอะลูกเนี่ยมันสั้นเนี่ย
เดี๋ยวป้านาดันเดี๋ยวดูป้านานะเดี๋ยวมึงทำป้านาดีกว่า
อืมสั้น มันแต่เล็บเท้ามันแคะจมูก
เสร็จแล้วค่ะอันนี้เดี๋ยวเราก็ทิ้งสัก ชั่วโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยมานั่งกันที เดี๋ยวเราไปทำเล็บกันก่อนนะคะ อากาศเย็นค่ะ นี่จะหลับ เอาผ้าไว้ไหนเนี่ยป้าเนี่ย
เดี๋ยว นี่ให้จิ๋มไปกดตังค์ก่อนเดี๋ยวให้ตาชัยมาฝากร่วมทำบุญ ให้จิ๋มไปกดก่อน เดี๋ยวให้เขาเอามาให้นะ
ใกล้ๆก็ได้
เมื่อไหร่
โอ้ยก็หน้าหนาวเนี่ยให้เลยนี่กัน
เอออย่างนั้นก็ได้
น่าจะเป็น
เออได้ไปร่วมในงาน
มาทำงานก็ได้
โอ้
โอ้หยิกแล้วค่ะรอนสวยมากค่ะเนี่ยเด้งดึง
เออ เพราะผมมันก็หยิกอยู่แล้วเหมือนกันนะ
แต่ว่าต้องให้มันเป็นรอนเด้งไง
อืม
ไม่งั้นมันไม่อยู่หรอก
ได้
อันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาโกกกันแล้วนะคะ ช่างก็ง่วงหัวทิ่มหัวหงายหัวเงือก อันนี้เราก็จะมาโกกอ่ะ โกกก็ทิ้งไว้20 นาที ตูดของเราจะไม่ล้าง รอนสวยอยู่ไปเถอะ ไอ้นั่นก็มาดัดไอ้ป้าอะไรเงี้ย แฟนอยู่ตรงไอ้แถว
อะไร
แถวทรอนั่นแหละ
ยายตุ๊กเหรอ
ไม่ใช่ใช่ตู้
ตุ๊เบื้องค่ะ
ใครว่า ป้าเดี๋ยวแจ๋ว
อ๋อ
ที่แฟนก็ขับรถนะ
อืม
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะ เราก็ทิ้งไว้20 นาทีเดี๋ยวเราก็มาแกะกัน โอเคเดี๋ยวมาดูกันใหม่นะคะ
กันหมดแล้วก็สบายแล้วอ๋ออันนี้ เสร็จแล้ว
เนี่ยผ้าไปไว้ไหนอีกเนี่ย
ผ้าอะไร
หายตลอด
ไม่อยาก
ที่ตรงไหนวะ
ไปไหนอะไปไว้เดินไปไหนมาบ้างเนี่ย เข้าห้องน้ำหล่นห้องน้ำไปเนี่ย
ก็เดินไปห้องน้ำ ไม่รู้อ่ะ
โอ้โห
คิดว่าไอ้นี่ไม่รู้
ผ้าเนี่ยมาที่พื้นเอาไปไว้ไหน
เขานั่งรถเขาไม่ค่อยอยากจะลง
แล้วเดินไปไหน
น้องเอื้องไปดูผ้าโอ้ไปเอาดูผ้าป้าที่ไปไว้ในห้องน้ำอยู่เนี่ย
นะ
เออหล่นหรือเปล่า
ผมให้ที่พื้นหายหมด
หล่น หล่นหรือเปล่า
ไปดูดิไม่มีอะเนี่ย
เสื้อมันลื่นด้วยหล่นไม่รู้เออ
ดูห่มไปให้อ่ะ เอาตรงนี้เราก็นำมาแกะกันแล้วนะ
หล่น เออ
แต่ผมสวยนะ
นี่ดูผมสวยไหมเนี่ยเนี่ยผมหยิกเองใช่ไหมเนี่ย
เออสวย
ไม่ดัดบ้างอะ
โอ้ยหน้าก็อย่างกับกะละมังให้หนูดัดก็ยิ่งกะละมังเขาใหญ่
แต่นี่ผอมลงนะนี่ผอมลงเยอะเลยเนี่ยนะ
รถเดรถอยู่เนี่ยรถความอ้วนอยู่ไม่ไหวแล้ว
นี่ก็รถอยู่ทีจักรยาน
ปวดข้อขา
ปวดติดยืนทำงาน อันนี้เราก็จะมาแกะกันแล้วนะ
เออ ยืนมั่งนั่งมั่ง
นี่ไม่ต้องเยอะเดี๋ยววันที่ 15จะร่วมด้วยก็ได้เพราะว่าเขาขอมาไอ้วัดไอ้เนี่ยตลาดสำรองเขาข้าวเหนียวไก่
อะไรอีกัน อ๋อเออ
ทีนี้เราจะช่วยไก่เขาเดี๋ยวคนที่ว่าเขามาร่วมด้วยเนี่ยเขาจะมาด้วยเขาจะมาทอดแล้วก็เหมือนจะไปช่วยเขาอีกไง
อ๋อ
มันมีอีกหลายวัด
รายวัดเหรอ
อันนี้ก็ทำวัด แต่วัดอะไรตลาดวัดตลาดว่าจะช่วยเขา
วันที่เท่าไหร่วัดตลาด
10โล ตลาดวันที่15 มาร่วมด้วยก็ได้ไป
เหรอ
วัดตลาดเขาไม่ค่อยมีนะเขาขอมา
ใช่ แต่คนก็เยอะนะคนไปเยอะ
ไม่รู้ว่าเยอะเปล่าเพราะว่าปีนี้มันตรงกันเยอะแต่เขาว่าตรงวันที่15ไงไม่รู้นะ
เยอะ
อันนี้
คน
แต่แถวบ้านหนูอะ
อยู่นะ ร้อนสวยนะเนี่ย
แต่ที่บ้านหนูส่วนมากวันเสาร์
มันจะเลี้ยงอะไรวะ คุณนึกไม่ออก น้ำเหรอถามไอ้วิวจะให้เรียกวิวมาสัมภาษณ์ดิ
แล้วก็เขากินอยู่
ลุงเล็กเขาบอกไก่60 โลนะ พ่อไอ้วิวอะ เอาไปไหนไม่มีไปไหนป้าไปทิ้งไหน
อืมก็แค่เดินไปตรงนั้นก็ห้องน้ำก่อนแล้วเอา
ก็ห่อไปจริงๆนะผ้าห่อให้ใช่ไหมล่ะเดิมมีมา
เออ
เอาไปไหนหมด
หรือ แล้วก็นอนตรงนี้เท่านั้นแหละ อืม
อืมสวยใช่
ร้อนดีนะ
อืม
แล้วพอนั้นเสร็จแล้วเราก็ซอยเพราะปลายมันจะไม่ฝอยไง
อืม
ต้องหยิกอย่างนี้แหละสะใจ
ใช่
ไปช่วยมันทอดเดี๋ยวเช้าวุ่นวายเดี๋ยวว่าจะไปดูเตากัน มาดูเตา วิววัดเตาดิว่าจะเอาเตาแค่ไหนที่จะไอเนี่ย
อันนี้แดงมันนี่นะ
ไอ้ร้านยาแดงมี
อืม
เราไปบอกเขาแค่นี้ก็ได้รู้มั้งเนี่ย
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวมาเอามาแล้วมันหลวมหรือไม่นั้นครับ
วิวลองวัดดิ
ลงไม่ได้
ลองวัดเตาที่ต้องรังผึ้งอ่ะจะไปซื้อรังผึ้งมาใส่อ่ะอีเตาอันนี้เดี๋ยวรื้อออกมาได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวไปรื้อเตาตรงศาลาเนี่ยดูที่ว่าไอ้นั่นมีอะไรอยู่บ้าง ต้องเตรียมแล้ว
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
ไปวัดเตาที่ว่ารังผึ้งต้องใช้แค่ไหนแล้วเดี๋ยวต้องซื้อเตามาอีกอันหนึ่ง มาสำหรับไอ้นี่ทอดอ่ะไอ้อันนึงข้าวเหนียวก็ใช้เตาเล็กได้เนอะ
ได้
เตาเล็กนึงข้าวเหนียวเดี๋ยวซื้อเตาไปแล้วดูเปาใบนี้ที่ว่าไอ้นี่ป่ะเอารังผึ้งออกดิเอาไอ้นั่นออกดิ
ไหนเตาอยู่ตรงอ๋อเตาเนี้ยเตาท่านะ
ไปรื้อ ไปรื้อออกมาสิเดี๋ยวต้องใช้แล้ว
ทำไมอ๋อทำไม
อ้าวเดี๋ยวก็ต้องเช้ายุ่งนะเอามานั่นให้เรียบร้อย
เอามาเตรียมไว้ไงตอนเช้าจะได้เอาทอด
เตรียมไว้
อ๋ออยู่ข้างบ้าน
ไม่ต้องหลายเตา
นี่
หมายถึงว่าอันนี้ก็อันเดียวนอกนั้นอยู่ข้างบ้าน
อันนั้นไปดูที่ว่ามันได้นี่เปล่ารังผึ้งมันแค่ไหนวัดดิ
วัดทำไมอ่ะ
วัดแล้วก็ไปข้างในมันแตกโอ้โหพูดยาก
อ๋อ
ไม่ต้องวัด
ข้างในมันแตกให้ไปซื้อใหม่
ข้างในมันแตกจะไปซื้อรังผึ้งมาใส่
ก็พูดแค่นั้นจบว่าซื้อใหม่
จบ
แค่กูพูดแค่นี้แหละ
ไปพูดวัดวัดวัดทำไมวะ
เอาไปวัดแล้วมึงจะรู้ไหม
ไม่เราพูดวัดแต่ไม่ได้พูดซื้อแล้วจะวัดไปทำไม
ไม่ใช่วัดแล้วเอาไปซื้อข้างใน เดี๋ยวกันปิดก่อน อันนี้เราก็จะมาซอยกันนะหยิบรอนสวยเลยนะ ความละโมบ
อืม
ขนาดน้าแหววเดินน้าแหววเดินเองนะมันตกลงว่า3 ล้าน 5ไม่ใช่บอกกันนะ
เอาเหรอเออคือตอนนั้นที่มันแบบว่าก็ได้แล้วนะ
มัน เหมือนไปเหมือนโมบแล้วมันบอกว่าน้าแหววไม่ขายเพราะว่าไม่รวย
อ้าวอีห่าเออ
มันได้3 ล้าน
เออเพราะนั้นเพราะว่าตอนต้นปีนะที่มันเล่าอะเนาะที่บอกเออขายได้แล้วนะแล้วหนูก็อ้าวเงียบไปแล้ววะ นั่นแหละเวรกรรม
ไม่ว่าไป สรุปแล้วยังไงไม่รู้เรื่อง
เวรกรรม
จริงๆเลย อันนี้เราก็ซอยนะคะซอยเล็มปลายหน่อยให้ผมมันเป็นฟาร่าไม่งั้นมันจะไอ้นี่เกินปลายบางเกิน นี้เราก็ซอยเลยซอยแปด ซอยแบบเปียกๆสวย ถ้าผมดัดนะถ้าผมซอยนะมันจะซอยแห้ง อันนี้ดูแลดีๆนะอย่างที่บอกนะ
จ้า
ไม่ใช่ไปขยำนะโอ้โห ไปขยี้ขยำซะจน อันนี้พอยาวแล้วมันจะสวยมันจะหนาไม่งั้นปลายมันบางเกินนะ
จ้า เป็นจิ้งเหลน
อันนี้มันก็จะสวยค่ะเป็นพวง
อืม
ตายไปก็อะไรไม่มากได้มากมาย
อืม
เนี่ยจะหัวเราะไม่ออกตรงถนนมานี่แหละ
เออ
หัวเราะมานาน
เออแล้วเราต้องเสียค่าอะไรไหมไม่ต้องใช่ไหม
ก็เราก็เสียที่ ช่างมัน
เสียแค่ค่าที่อืม
ช่างมัน ช่างเพราะว่ามันไม่ได้มาง่ายๆถ้าเราไม่เอามันก็หมู่บ้านมันยังหลายหมู่บ้าน
ใช่ เออ
ช่างมัน เราได้มากแล้วกัน อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะสวยนะคะลอนค่ะ
มันแนว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ นี่ก็สวยไอ้นี่กันฮะ สวยกระถินกันไง
เหลือกระถิน
สวยกระถินกัน เนี่ยเวลานั้นก็ไม่ต้องอะไรมากข้างหน้าก็หวีอย่างเงี้ยเนี่ยพอหวีอย่างเงี้ยเนี่ยปุ๊บนะหวีอย่างเงี้ยแล้วก็ทำเงี้ย ให้มันกระดังแล้วสวยมันจะมาคลายช้าหน่อย
ของเราอยู่ตรงนี้
เอามาดูไป
อยู่
สายไปซ้าย
เออ นั่นแหละ
ติด
นั่นแหละแล้วก็อยู่
โอเค เดี๋ยวเราก็ไอ้นี่ดูดให้แห้งหน่อย เมียยังมาดูถูกแล้วว่ามึงอะ อีเมียว่า มึงทำแดกแค่เล็บขบอ้าวไอ้สัตว์อาชีพ เด็กเนรคุณจริง
ไม่น่าเชื่อนะ
เปลี่ยนไปได้
เปลี่ยนแล้วแบบเออบ้าบอ
เป็นได้แม่มันปลูกฝังเก่ง
อืม
มาแล้วแหม กลัวแล้วเกิน มานี่เป๊ะเลย สวยแล้วเดี๋ยวดูให้หมาดหน่อยนะ ไม่ให้มันหยด เดี๋ยวนี้ทันสมัยอะ
เออ
ไม่เป่ามันไม่บิน
เออ เออเลี้ยวไปอย่างนี้เหรอ
ไม่งั้นเป่าแล้วบินหมด
อ๋อ
ลอนแตกไงลอนสวยที่เวลาเขาดัดผมก็ทำอย่างเงี้ยแล้วลอนมันจะสวย
อ๋อ เหรอ
ต้องมีเครื่องดูด
อะไร
นะดูดแล้วไม่เป่านะ สวยแล้วค่ะเดี๋ยวกลับบ้านไหว้ให้หมาดนิดนึง เนี่ยเวลานั่นหวีมันจะได้อยู่ ถ้ามันไม่หยิกมันก็เบา อย่าดูดแล้วมันก็แห้ง
ว่าอะไรพี่
ฮะ
ไม่เรียบเนี่ย
เดี๋ยวกลับไปดูเดี๋ยวเก็บกลับไปดู
อะไร เป็นอะไรมันเป็นอะไร
จิ๋มมันพูดแล้วบัตร ATM
อ๋อบัตร ATM อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
จิ๋มนัดกับจิ๋มไว้แล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ สวยแล้วค่ะ
สวยสวย
วันนี้ดัดให้คนแก่ค่ะ100 เดียวนะทำเล็บ50 บาท ร้านยาใจคนจนไม่ต้องเอาแพงมากโอเคเสร็จแล้วค่ะ
จ้ะ
สวยแล้วค่ะ
อ่า
ลอนสวยแล้วนะคะ ดัดลอนเล็กแต่ม้วนหนามันก็สวย เป็นฟาร่าค่ะ